เพื่อความอยู่รอด ต้องอยู่รอดให้ได้ถีบไว้อดทน
สนุกเลย
แม่สนุกจนน้ำมันเหนื่อย
โอ้ยต้นน้ำวิวด้านหลังสวย
อืม
ว้าวคนลุก
นู่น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 จากข้างบนด้านนู่นนู่นนู่น
ถีบถีบไว้ถีบไว้
นู่นโอ้โห
ไว้ ว้าว
โน่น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 ด้านนู้นสวยกว่าอีก
กบไว้นี่ลุดลุดก็ไม่เป็นไรกบไว้ดีแล้วทางหน้าก่อน เออว่าเจ็บขาแล้วถีบไปนาน
หืม
พอ
อ่าไม่ต้องถีบหรอก
พอก่อนพอก่อน
เอา
พอก่อนพักพัก
น้าหูไม่อื้อเหรอ
ไม่อะ
จริงเหรอ
หูมันหูทุป๊อกแป๊กป๊อก
ผมไม่อื้อเลย
โอ้เออ
แป๊กในหู
โอ้โหไม่อื้อเลย
เออรอบที่แล้วมาแบบสูงมากเลยนะ
อืมโอ้ข้างหลังสวย
ยาย ยายเคยบอกว่าหูอื้อแล้ว
เออใช่
อืม
แต่ตั้งแต่พอเป็นน้ำเจ้าน้ำไม่หูอื้อเลย แม่หูอื้อไหม
ตอนนี้ไม่อื้อโอ้ตอนแนวเขาก็สูงหมดอ่ะ
อืม อืม
แต่เรื่องลูกต้อง
นู่นเขาด้านหลังโน่นสวยโอ้